And as you can see, we have his illustrations all over our booth today.
สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้อูอยู่ในงานบางกอก International Motor Show ครั้งที่ สี่สิบห้า นะครับ บนบูธ Mercedes-Benz นะครับ วันนี้อูจะพาไปดูกันนะครับว่าบูธ Mercedes-Benz มีรถตัวไหนมาโชว์กันบ้างครับ ไปชมกันครับ บูธ Mercedes-Benz ก็จะอยู่ที่ Challenger สอง นะครับ ตรงประตู สอง ใหญ่ ๆ เลย เดินเข้ามาได้นะครับ อ่ะ เดี๋ยวอูพาดูตั้งแต่คันแรกเลยนะครับ วันนี้เรามีเปิดตัวนี่เลยครับ จี แอล เอส สี่ห้าศูนย์ ตัวใหม่นะครับ ตัวนี้เป็นตัว Facelift ขึ้นมานะ จะมีโฉมที่เปลี่ยนกระจังหน้า เดี๋ยวพามาดูนะครับ นี่ครับ เปิดมา ตัวนี้ก็วางเด่นๆเลยอยู่บริเวณด้านหน้านะครับ จุดที่เปลี่ยนสังเกตได้ชัดเลยคือกระจังหน้านะครับ ตัวนี้ได้แรงบันดาลใจมาจาก G-Class นะครับ ราคาเปิดตัวอยู่ที่ หกล้านเก้าแสนแปดหมื่น บาทนะครับ เดี๋ยวไปดูรุ่นอื่นกันต่อครับ ถัดมาครับหลัง จี แอล เอส ก็จะมี Vito นะครับ โชว์อยู่เป็น หนึ่งหนึ่งเก้า Tourer ซี ดี ไอ นะครับ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ สามล้านหนึ่งแสน บาท รุ่นนี้นะครับ หลายๆท่านชอบเอาไปแต่งให้เป็นรถนั่งรถใช้งานในบ้านนะครับ ก็เหมาะแล้วก็อเนกประสงค์มากๆ เพราะราคาถูกมากครับ เริ่มต้นอยู่ที่ สามล้านหนึ่งแสน บาทเท่านั้น ถัดมานะครับก็จะเป็นรถขนาดใหญ่ที่เป็นรถบ้านนะ Sprinter สี่หนึ่งเก้า ตัวใหญ่ตัวยาวนะครับ ตัวยาวคันนี้ก็จะเป็นรถที่หลายๆท่านชอบเอาไปแต่งให้เป็นรถบ้านนะ ออกมาแล้วสมบุกสมบันใช้แคมปิ้งได้อย่างอเนกประสงค์มากๆครับ ถัดมาด้านข้างนะครับ ก็จะเป็นรถ อี คิว อี ไซส์ เอส ยู วี นะครับ ตัว อี คิว อี สามห้าศูนย์ เอส ยู วี นะครับ Electric Art เป็นตัวเริ่มต้นนะ ราคา สี่ล้านแปดแสนห้าหมื่น บาทเท่านั้นครับ นี่ ได้รถไซส์ขนาดใหญ่เลย ถัดไปข้างๆเลยนะครับ ติดกันเลยนี่ครับ อี คิว อี ห้าสาม ตัวนี้เป็น Mercedes เอ เอ็ม จี ด้วยนะครับ ประกอบแล้วก็ผลิตที่เมืองนอกนะครับ แต่ว่าได้การดูแลพวกช่วงล่างมาตรฐาน performance รถจาก เอ เอ็ม จี ด้วยครับ อี คิว อี ห้าสาม ตัวนี้นะครับ ราคาอยู่ที่ ห้าล้านเก้าแสนห้าหมื่น เท่านั้นครับ นี่นะครับ ข้างๆ อู่เป็นไซส์ compact car ตัวเริ่มต้นสำหรับ Mercedes-Benz นะ เป็น เอ สองร้อย เอ เอ็ม จี Dynamic นะครับ ที่ Facelift มาแล้วมี Apple CarPlay ไร้สายภายในตัวรถ ตอนนี้มีแคมเปญอยู่ที่ ห้าหมื่น บาทนะครับ ส่วนลด ห้าหมื่น พร้อมฟรีประกันภัยชั้นหนึ่ง จากราคา สองล้านสามแสนสอง นะครับ เหลือเพียง สองล้านสองแสนเจ็ด นะครับ นะครับ แล้วก็ตัวรถที่เพิ่มเข้ามาในส่วนของ Facelift นะครับ ก็จะมีกระจังหน้าเปลี่ยนใหม่นะครับ แล้วก็ไฟหน้ามีดีไซน์ใหม่นิดหน่อยนะครับ แล้วก็หลังคาได้หลังคาซันรูฟนะครับ อ่า เดี๋ยวพาไปดูกันเร็วๆต่อเลย ถัดมาเป็นรถกลุ่ม Plug-in Hybrid นะครับ ก็จะเป็นด้านขวามืออูนี่เป็น C สามห้าศูนย์ อี เอ เอ็ม จี Dynamic นะครับ เป็นรถไซส์กลางนะครับ รถซีดานนะ แล้วก็สามารถชาร์จไฟวิ่งได้ หนึ่งร้อย กิโลด้วยครับ นอกจากนั้นแล้วตัวนี้ยังมีแคมเปญส่วนลดอยู่ที่ สองแสน บาท ฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งด้วยครับ ข้างๆอูคือ ซี แอล เอส สองสองศูนย์ ดี เอ เอ็ม จี Premium ครับ ตัวนี้เป็นรุ่นสุดท้ายที่ discontinue แล้วครับ ในคลาสของ ซี แอล เอส แล้วก็ C Coupe แล้วก็ E Coupe นะครับ จะควบรวมเหลือ ซี แอล อี ที่เป็นสปอร์ต สอง ประตูเปิดประทุนนะครับ โดยตัวนี้ราคาอยู่ที่ สี่ล้านหกแสนสี่ มีส่วนลดให้แน่นอนครับ ในงานมอเตอร์โชว์ ส่วนลดถึง ห้าแสน บาทนะครับ ทำให้ราคาเหลือ สี่ล้านหนึ่งแสนสี่ พร้อมฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งครับข้างหลังอู่นะครับ คือ อี สามร้อย อี เอ็ม จี Dynamic นะ ตัวนี้ส่วนลดแรงที่สุดในงานเลยครับ ลดสูงสุดถึง แปดแสนสามหมื่น บาทนะครับ จากราคา สี่ล้านสองหมื่น บาท เหลือเพียง สามล้านหนึ่งแสนเก้า เท่านั้นครับ พร้อมฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งด้วย ตัวนี้เป็นตัวเก่าก่อนที่จะเปิดตัวใหม่นะครับ ในงานนี้ก็ยังมี E-Class ตัวใหม่ด้วย เดี๋ยวอูพาไปชมครับ นี่ครับ อูอยู่กับรถไฮไลท์ของงานนะครับ จี แอล ซี สามห้าศูนย์ อี เอ็ม จี Coupe นะครับ ตัวนี้เป็นรถไซส์ เอส ยู วี นะครับ วิ่งไฟฟ้าได้สูงสุดถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรเลยนะครับ พาไปดูข้างในตัวรถกันครับ อันนี้เป็นบริเวณที่นั่งตอนหน้านะครับ ก็จะเป็นหลังคนขับนะครับ อ่า เอ็ม บี ยู เอ็กซ์ เวอร์ชันเจ็ด นะครับ รองรับภาษาไทยและ Apple CarPlay ไร้สายเช่นเดียวกับตัว จี แอล ซี สามห้าศูนย์ อี นะครับถัดมาครับ เดี๋ยวพามาดูบริเวณเบาะหลังกันนะครับ เบาะหลังตรงนี้ก็ที่นั่งความกว้างจะคล้ายๆกับตัว จี แอล ซี สามห้าศูนย์ อี เช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็แอร์หลัง สอง ตัวนะครับ มีที่ชาร์จ Type C สอง จุดนะฮะ แล้วก็หลังคาซันรูฟนะครับ ที่เพิ่มขึ้นมาเนาะ ได้เพิ่มความยาวซันรูฟอีก หก เซนติเมตรด้วยกัน ทำให้พื้นที่ที่เวลาผู้โดยสารตอนหลังนั่งนะครับ ตรงนี้จะมีความกว้างขึ้นมา ทำให้รู้สึกสบายมากขึ้น แล้วก็โปร่งมากขึ้นด้วยครับข้างหลังอู่คือไฮไลท์ของงานเลยนะครับ Vision หนึ่งหนึ่งหนึ่ง นะครับ Vision หนึ่งหนึ่งหนึ่ง ได้แรงบันดาลใจมาจาก ซี หนึ่งหนึ่งหนึ่ง นะครับ ในยุคตัวเก่านะ แต่ว่าคันนี้ครับ เป็นรถที่แสดงถึงมุมมองของ Mercedes ในอนาคตนะครับ ที่จะเอาคอนเซปต์การดีไซน์ทั้งหมดนะครับ มาใช้ร่วมกับรถ Mercedes ในอนาคตครับ พาดูด้านล่างนะครับ เราจะเห็นเส้นแสงไฟสีน้ำเงินตัวนั้นนะครับ เป็นช่องที่วางของแบตนะ ส่วนมอเตอร์นะครับ ใช้มอเตอร์ถึง สี่ ล้อ การที่ใช้มอเตอร์ถึง สี่ ล้อนะครับ ก็สามารถสร้างแรงม้าได้สูงมากๆ เรียกว่าเกือบพันแรงม้าแน่นอนนะครับ ส่วนตัวดีไซน์รถนะครับ ตัวนี้ได้คอนเซปต์มาพร้อมกับมีความ แปด บิตนิดๆนะครับ บริเวณไฟหน้าและไฟท้ายครับ แล้วก็ด้านในนะครับ เป็นการวางเบาะแบบ fix นะครับ เรียกได้ว่าใช้การวางแบบ Formula One เข้ามาเลยนะครับ ซึ่งในอนาคตตรงนี้เดี๋ยวเรามารอดูทีมวิศวะของ Mercedes-Benz กันต่อไปครับ จี แอล อี สามร้อย ดี เอ เอ็ม จี Line นะครับ ถูกเปิดตัวในงานมอเตอร์โชว์ครั้งนี้ครั้งแรกนะครับ ซึ่งพัฒนาแล้วก็มีการปรับราคามาจาก จี แอล อี สามร้อย ดี เอ เอ็ม จี Dynamic ที่จัดในงาน Motor Expo ปีที่ผ่านมานะครับ โดยราคาเซ็ตลงมาอีกเกือบ ห้าแสน ครับ อยู่ที่ สี่ล้านเก้าแสนแปด นะครับ แล้วก็ส่วนที่หายไปนะครับ จะเห็นจากด้านนอกไปเลยก็คือซันรูฟนะครับ แต่ว่ากระจังหน้าไฟหน้าอะไรคล้ายๆเดิมหมดเลยนะครับ เดี๋ยวพามาดูรอบตัวรถกันครับ นี่ ซันรูฟหายไปนะครับ แต่ราคาก็ย่อมเยามากนะแล้วก็ยังเป็นเครื่องยนต์ดีเซลเหมือนเดิมนะครับ บริเวณเบาะหน้านะครับ อ่า นี่ครับ จะคล้ายๆกับตัวนั้นเลย เปลี่ยนพวงมาลัยเช่นกันนะครับ เอ็ม บี ยู เอ็กซ์ เวอร์ชันเจ็ด เปลี่ยนแล้ว รองรับภาษาไทยนะครับ Apple CarPlay ไร้สาย อ่า แต่สิ่งที่หายไปนะครับ นี่ครับ ประตูไม่มี soft close แล้วนะครับ ตัวนี้หลายๆท่านอาจจะชอบนะ เพราะว่าถ้ามันพังขึ้นมาตัวนี้ก็จะได้ไม่ต้องเสียตังค์นะครับ แล้วก็ด้านหลังนะครับ นี่ แอร์ สี่โซนนะครับ ไม่ได้หายไปเลย แล้วก็มีช่องเสียบ ยู เอส บี Type C ด้านล่างอีก สอง จุดนะครับ ปรับแอร์ได้อิสระนะ ที่นั่งกว้างขวางสบายมากๆครับ เดี๋ยวลองขึ้นไปนั่งให้ดูนะครับ นี่ครับ ทั้ง Headroom แล้วก็ Legroom อ่ะ เหลือเยอะมากๆนะครับ เพราะว่า อ่า เป็นรถไซส์ขนาดใหญ่ของ Mercedes เขาเลยนะครับ เอส ยู วี มีแอร์ตอนหลังด้วยนะครับ สะดวกสบายมากๆ ชุดเครื่องเสียงยังได้เป็น Burmester อยู่นะครับ ตัวนี้ไม่ได้ลดสเปค อ่า interior อะไรเลยนะครับ โอเค มาดูด้านหลังกันนะครับ ด้านหลังเราจะได้ไฟ แอล อี ดี อย่างนี้ทั้งสองข้างนะครับ แบต จี แอล อี สามร้อย ดี อย่างเงี้ยครับ ด้านขวา โฟร์แมติก นะครับ แสดงถึงการขับสี่ของรถคันนี้นะครับ อ่า ที่เก็บสัมภาระด้านในได้กว้างๆอย่างนี้เลยนะครับ พื้นที่เหลือเยอะมากๆ แล้วก็มีด้านใต้ตรงนี้นะครับ เรียกว่าทุกอย่างเหมือนเดิม แต่ว่าราคาถูกลงไปเกือบ ห้าแสน เลยครับ อีกหนึ่งรถในกลุ่ม Plug-in Hybrid นะครับ จี แอล ซี สามห้าศูนย์ อี เอ็ม จี Dynamic นะครับ ที่มาควบคู่กันกับตัวที่เปิดตัวใหม่นะฮะ ตัวนี้เป็นตัวที่เปิดตัวในปีที่แล้วนะ แต่ว่าความทันสมัยอะไม่ต่างจากตัวของยุคปัจจุบันเลยนะครับ เพราะว่าได้ไฟหน้า digital light เหมือนกัน แล้วก็เรียกว่าคันนี้ออปชั่นจัดเต็มให้มี Transparent Bonnet นะครับ มีโหมด Off Road นะครับ ราคาดีขึ้นครับ ส่วนลด หนึ่งแสนแปดหมื่น บาท เหลือราคา สี่ ล้านเท่านั้นครับ พร้อมฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งครับ อีกหนึ่งรถ Compact Car เอส ยู วี นะครับ จี แอล เอ สองร้อย เอ เอ็ม จี Dynamic นะครับ เพิ่งเปิดตัวมาเมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมาราคา สองล้านห้าแสนแปดหมื่น บาท พร้อมฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งครับ ออปชันที่ได้มาก็เรียกว่าครบครันมาก ๆ มีซันรูฟเพิ่ม Apple CarPlay ไร้สายแล้วครับ ตอนนี้อูอยู่ในกลุ่มรถ เอ เอ็ม จี แล้วนะครับ ข้างหลังอูสีเหลืองคันนี้ เอ เอ็ม จี เอส แอล สี่สิบสาม นะครับ คันนี้ก็เป็นรถ เอ เอ็ม จี ในสไตล์สปอร์ต สอง ประตูเปิดประทุนได้นะครับ สั่งงานการเปิดประทุนด้วยไฟฟ้าทั้งหมดนะครับ ตัวรถนะครับ คันนี้มีความพิเศษมาก ๆ เป็น roadster ที่เหมาะกับถนนประเทศไทย handling ที่ดีมาก ๆ ตัวนี้อูเคยไปลองนั่งกับ instructor แล้วครับ ก็รู้สึกได้เลยว่ามีความแรงแล้วก็เหมาะกับการใช้งานในตัวเมืองมาก ๆ ครับ จี แอล ซี สี่สิบสาม นะครับ คันนี้ก็เป็นรถ เอส ยู วี Coupe นะฮะ ที่ราคาลดลงมาถึง ห้าแสน เลยนะครับ จากราคา ห้าล้านหนึ่งแสนแปด เหลือราคา สี่ล้านหกแสนแปด คันนี้แทบไม่ต้องพูดอะไรเลยครับ เพราะว่ารถมีการเปิดตัวมาสักพักนึงแล้ว แล้วก็เรื่อง performance หลาย ๆ ท่านน่าจะรู้จักกันดีครับ ซี แอล เอส ห้าสิบสาม นะครับ คันนี้ส่วนลดถึง หกแสน บาทนะครับ จากราคา ห้าล้านแปดแสนแปด เหลือเพียง ห้าล้านสองแสนแปด เท่านั้นนะครับ พร้อมฟรีประกันภัยชั้นหนึ่ง ตัวนี้เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่อูแนะนำเลยเพราะว่ารถ discontinue แล้วนะครับ และคันนี้นะครับ อีกหนึ่งคันในกลุ่ม เอ เอ็ม จี นะครับ จี แอล อี ห้าสิบสาม นะครับ ราคา หกล้านสองแสนสอง ส่วนลดถึง หกแสน เลยนะครับ พร้อมฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งนะ ตัวรถก็เป็น เอส ยู วี ไซส์ขนาดใหญ่นะครับ แต่ว่าก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่ขายดีมากๆครับ ข้างๆอูคือรถระดับ Luxury เลยนะครับ เอส ห้าแปดศูนย์ อี เอ เอ็ม จี Dynamic นะครับ คันนี้ครบครันไปด้วยความปลอดภัยและก็ฟังก์ชันที่ล้ำสมัยนะครับ ราคาอยู่ที่ เจ็ดล้านห้าแสนแปดหมื่น บาทนะครับ ส่วนลด หนึ่งแสน บาทพร้อมฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งนะครับ และนี่ครับในงานมีโชว์คันนี้ด้วยครับ ข้างๆเลย Mercedes Maybach ครับ อีกหนึ่งรุ่นที่หาชมกันยากมากๆในประเทศไทยนะครับ นี่เลยครับ เอส แอล เอส Gullwing นะครับ เป็นรถ เอ เอ็ม จี ที่ตอนนี้ไม่ได้มีให้ดูบนท้องถนนกันง่ายๆนะครับ สามารถมาชมตัวจริงได้นะครับ อีกหนึ่งรุ่นไฮไลท์นะครับ อี คิว เอส สี่ห้าศูนย์ Plus ที่เปิดตัวใหม่ในงานนี้นะครับ เป็นรถนำเข้าทั้งคันนะครับ แล้วก็ลดขนาดมอเตอร์ลงมานะครับ แต่ราคาครับเริ่มต้นที่ ห้าล้านเก้าแสนห้า เท่านั้นครับ ระยะทางการวิ่งตามมาตรฐาน ดับเบิลยู แอล ที พี ได้ไกลสูงสุดถึง เจ็ดร้อยเจ็ดสิบ กิโลเมตรเลยนะครับ เดี๋ยวพามาดูใกล้ๆกันครับ ที่เปลี่ยนไปของคันนี้เดี๋ยวพาไปดูตอนหลังเลยครับ นี่ ประตูเป็น seamless door เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็กระจก frameless นะ ได้ความสปอร์ตเหมือนเดิม แต่เบาะนี่ครับ เบาะหลังนี่ครับ ปรับได้แล้วนะครับ ปรับได้ถึง เก้า องศานะครับ แล้วก็บริเวณตอนกลางนะครับ มีที่ wireless charge ตรงกลางด้วยนะครับ ตัวนี้แอร์แยกอิสระ สี่ โซนนะครับ ที่ชาร์จ Type C นะครับ ด้านหลังนะครับของ อี คิว เอส นะครับ ก็จะคล้ายๆเดิมเลย แต่ที่สำคัญคือความกว้างนะครับ ที่เพิ่มมาถึง สิบ มิลนะ แล้วก็แบชนี่ครับ อี คิว เอส สี่ห้าศูนย์ Plus นะครับ แสดงถึงตัวที่นำเข้ามาจากต่างประเทศนะครับ โลโก้กดเข้าไปนะครับ เปิดฝาท้ายขึ้น ทรงจะเป็นทรงคล้ายๆแฮชแบ็กนะครับ ทำให้พื้นที่เก็บสัมภาระกว้างมากๆครับ แล้วก็มาถึงไฮไลท์สำคัญนะครับ The New E สามห้าศูนย์ E เอ เอ็ม จี Dynamic นะครับ ตัวนี้เปิดตัวครั้งแรกในงาน Motor Show ครั้งนี้เลย ราคาอยู่ที่ สี่ล้านสองแสนห้าหมื่น บาทนะครับ โดยตัวรถคันนี้นะครับ ที่เราเอามาโชว์จะเป็นตัว Plug-in Hybrid ชาร์จไฟ หนึ่ง ครั้งวิ่งได้ หนึ่งร้อย กิโลนะครับ และก็ยังเป็นรถที่มีเทคโนโลยีสูงสุดจาก Mercedes-Benz เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Distronic นะครับ หรือ Adaptive Cruise Control นะฮะ ไฟหน้า Digital Light มาตรฐานสูงสุดจาก Mercedes นะครับ ประตู Seamless Door นะครับ อุปกรณ์ตกแต่งภายในจัดเต็มไปด้วยจอ Hyper Screen ยาวไปถึงที่นั่งบริเวณคนนั่งด้านหน้านะครับ สั่งงานด้วยเสียงระบบภาษาไทย ระบบ เอ็ม บี ยู เอ็กซ์ เวอร์ชันเจ็ด Apple CarPlay ไร้สาย Android Auto ไร้สาย Memory Seat สาม จุดบริเวณตำแหน่งผู้นั่งและคนขับนะครับ ไฟท้ายได้ตาโลโก้เบนซ์แบบนี้เลยครับ โดยจะเปิดตัวทั้ง Plug-in Hybrid และเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ ราคาเครื่องยนต์ดีเซลอยู่ที่ สามล้านเก้าแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้น พร้อมให้ทุกท่านสั่งจองเป็นเจ้าของได้แล้วตอนนี้เลยครับ ข้างๆอู่คือ G-Class ครับ จี หกสิบสาม Grand Edition นะครับ ตัวนี้เปิดตัวมาด้วยสีดำด้านแล้วก็ตัดสีทองนะครับ เป็นรุ่นพิเศษนะ รุ่นนี้มีแค่ สิบ คันในไทยนะครับ แล้วก็ หนึ่งพัน คันในโลก ตอนนี้อยู่ที่งานมอเตอร์โชว์แล้วครับ อูจะพาดูรายละเอียดโดยรวมของเจ้าคันนี้กันนะครับ นี่เริ่มต้นที่กันชนหน้านะครับ บริเวณที่เมื่อก่อนนะเราจะมีชุดแต่ง Night Package นะครับ แต่ว่าคันนี้นี่ตกแต่งด้วยสีทองด้านนะครับ แล้วก็ตาโลโก้เบนซ์ก็เป็นสีทองเช่นเดียวกันนะครับ รวมไปถึงตาคำว่า Affalterbach บริเวณโลโก้ข้างบนนี้ครับ เป็นสีทองครับอ่าถัดมานะครับ บริเวณด้านข้างตัวรถนะฮะ ก็จะมีล้อแม็กล้อฟอร์ดนะครับ ขนาด ยี่สิบสอง นิ้วที่เป็นสีทองด้านเช่นเดียวกันนะครับ รวมไปถึงคำว่า วี แปด Bi-Turbo นะครับ ที่บริเวณแบบด้านข้างตัวรถนะ แล้วก็คิ้วบริเวณกระจกข้างนะครับ ก็จะตกแต่งด้วยสีทอง แถบด้านข้างตรงนี้นะครับ จะมีลาย pattern สีทองด้านเช่นเดียวกันนะครับ ตัดสวยมากๆกับสีดำเนี่ยลงตัวมากๆเลยครับ ในตัวรถโดยปกติแล้วนะครับ รถ จี หกสิบสาม เนี่ย จะมีคำว่า Affalterbach ติดอยู่ตรงนี้นะครับ แต่คันนี้เปลี่ยนเป็น Grand Edition สีทองนะครับ ชุดแต่งลงตัวมากๆ อ่า แล้วก็เบาะหนังเป็นเบาะหนัง Nappa นะครับ ตัดได้ Stitching สีขาว โลโก้ เอ เอ็ม จี ตรงนี้ก็เป็นสีดำทองเช่นเดียวกันนะครับ เบาะหลังก็เป็นเบาะหนัง Nappa นะครับ หนังนุ่มมากแล้วก็ stitching ได้สีขาวเช่นเดียวกันนะครับ เสียงปิดประตูครับต้องอย่างนี้เลยนี่ G-Class จะเป็นอย่างนี้นะครับ Stronger than Time นะ ถัดมาบริเวณตัวหลังรถนะครับ แบชโลโก้ เอ เอ็ม จี สีทองด้านรวมถึงซุ้มบริเวณกรอบล้อของล้ออะไหล่นะครับ ก็จะเป็นสีทอง โดยปกติแล้วชุดแต่งในแพ็กเกจตรงนี้จะเป็นสีดำนะครับ แล้วก็โลโก้เบนซ์สีทอง ตราแบบ จี หกสาม สีทองนะครับ เปิดให้ดูภายในกัน อ่า นี่ครับ ห้องกว้างแบบนี้เลยนะครับ ในสไตล์ของ จี หกสาม ตรงนี้ก็เป็นหนังได้ด้วยลาย diamond นะครับ อ่า และที่ขาดไม่ได้ครับ ราคาเจ้าตัวคันนี้ ยี่สิบสามล้านสี่แสนบาทเท่านั้นนะครับ เพราะว่ามีเพียงแค่ สิบ คันในไทยแล้วก็ หนึ่งพัน คันในโลกนะ ใครอยากชมตัวจริงพบกับอู๋ได้ที่งานมอเตอร์โชว์นะครับ ครั้งที่ สี่สิบห้า ที่ Impact Arena นะครับ Challenger สอง นะครับ ก็อู๋อยู่ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคมไปจนถึงวันที่ เจ็ด เมษายนเลยนะครับ แล้วมาพบกันครับ